จะพันรนา ตาทุก เรื่องชาดก เวสสันดรผู้สืบเชื้อวงองค์พระชิน วรกลับชาติเมื่อตอนพระวิ่งทูลมา อันเป็นนิสัยพระโพธิสัตว์เวสสันดรราชชนะทานับแต่เตชะ สุเนมีมา จนผู้จะมานาวิเว เวสสันดรพระโพธิสัตว์ติดต่อสิทธาตองค์สามพุทเท มีน้ำพระทัย ไม่ไทยเท มีอุปมาประเทศทางธรรมทานเวสสันดรหนอพุทธทางบุญบุญสืบสร้างบุญมาแต่ปางบานมีน้ำพระทัย นั้นกล้าหาญอุตสาห์ทำทานเป็นขุมนิธิ สมกับพรชัยของท้าวสุธรรม ได้พิงในกรรมแก่ผู้สดีถ้ามีโอรสนะให้มีศักดิ์ศรีปราดเปรื่องในอย่างที่ บำเพ็ญทานเวสสันดร ไม่ย่อนศรัทธาฝูงชาวประชาจึงมีสุขสันต์ได้อยู่เป็นสุขทุกทวนนาการ ตลอดเขตคันธรรมบุรี ชาบุรินเมืองกะลิงคราชชันตาเมืองขาดไม่เป็นสุขีฝนฟ้าไม่ตกทุกโศกทวีตลอดบุรีเดือดร้อนกระไร พากันเป็นทุกข์กินบุกกินกรอยสิ้นรสอร่อยชาเมืองทั้งหลายกินน้ำเผือกกินมันพอดีกันความตายสมถูกลูกไม้แล้วแต่จะมีทำไรไถนาฝนฟ้าไม่ตกพากันนั่งทุกโศกทั้งน้องทั้งพี่ได้ทราบข่าวเรื่องว่าเมืองสีพีเจ้านายเขาดี อยู่เวสสันดรที่เมตตาแก่ประชาราชชาวบุรีรัตน์จึงไม่เดือดร้อนท่านมีช้างดีเป็นศรีนครเสวตกุญชรเพื่อพองโสภา
แต่ชาวบุรียังเหล่านี้อยากจนเจ้านายของตนท่านคงขาดเมตตาดีแต่งจะเชื่อสุบเลือดประชางห่างขายครานค้านิดหน่อยเก็บนุ่งถึงข้าวร่ำรวยเก็บสวยภาษีเก็บนอนเก็บเน และดูว่านุ่งถุงราชสะดอนอดข้าวหมดในยุ่งไม่เห็นจะโมจากมุงมาดูชาวประชามัวแต่บำเลอลูกเธอลานท่านเต้นวงโคกันนะแต่งตัวรู้ลา ไม่เลี้ยวดูลาดผ้าขาดตั้งวายชาวไร่ชาวนาอดอยากระยำไม่เหมือนสมเด็จ พระเวสสันดรผู้ครองนครประเสริฐเลิศล้ำไม่ยทศแน่สะพิษ ราชธรรมให้ข้าวให้น้ำแก่ชาวไร่ชาวนาหมดรัฐนาสมีแต่บุรีกาลึงไม่ทันถึงกึ่งประสาทนาสนาเกิดมิกงากสันอาถรรพ์นานายต่างคนหันหน้าเขาปรึกษากันว่าชาวบุรีเหล่านี้ถึงขาดชะตาเมืองขาดไม่เป็นสุขสันต์จึงกราบทูลเท้าเจ้าแผ่นดินพลันว่าจะคิดอ่าน อย่างไรดี ชาวบุรีเหล่านี้อยากแคลนชาวบุรีเหล่านี้ขาดแคลนลำบากอยากแค้นอยู่ถึงเพียงนี้ทำไรไถนาฝนฟ้าไม่ดีขอพระผู้มี จงทราบพระทัย
ฝ่ายกษัตริย์นกลิงบุรีได้ฟังว่าที อมาทูลขายจึงตกแต่งพรามแปดคนไป ทูลถวายเวสสันดรเพื่อทูลขอคนชนะคินมาสู่บุรินทร์กะเลียงนครพรามทั้งแปดนายถวายพระพรเข้าสู่นครกรุงศรีพี พอพระสุริโยขึ้นโผล่พุ่งจวนจะรุ่งนรังสี เวสสันดรพระภูมิตื่นจากแท่นที่ พระปรางทองทรงน้ำทิพย์สุคนธาทรงภูษา งามเรื่องรองชโลมทา น้ำอบทองเสด็จสู่ท้องพระรุ่งพลัน จะพรังพร้อมหมู่อำมาตย์ สังหังชาติตะถวยหานทั้งสังแตร และประสานพระภูมิคานทั้งของกลองเสด็จประทับบนหลังคัดชา เจ้าพระยาเพื่อขาวผ่อง ประดับเครื่องงามเรื่องรองงามลำยองเฮ นางเงินยวงกระยาจก ก็ล้นลามนั่งแน่นตาม ถนนหลวงพระทรงศักดิ์พระพักช่วงไม่หนักหน่วงในทางทานก็โปรยปลายถึงแก้วแหวนไม่ห่วงแหนทุกสิ่งสรร ทั้งเงินทองปองให้ทานประจวบครั้งนั้นพรามทั้งแปดนายเขากราบทูลมูลคดีสิบนิ้วชุลีก้มกราบถวายโพธิสัตว์จึงตรัสปราศัยประสงค์สิ่งใด แล้วพอพรา
ฝ่ายว่าพราหมณ์ทั้งแปดนายฟังนโยบายตรัสทูลถามจึงทูลต่อ
หมณ์
ตามข้อความข้าบาทแต่เป็นพราหมณ์ตั้งใจมาจากกะลึงบุรี ที่อยากจนมีแต่ผู้คน อนาถา จะทำไร และไทยนา ทั้งฝนฟ้า ไม่ตกเลยข่าวกระเดื่อง ออกเฟืองฟุ้งข้าบาทจึงมุ่ง มาชมเชยชมใบบุญ พระคุณเอ๋ยอยากจะเชยพระบารมี ให้พระองค์ทรงสำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรนอชินนสี ให้ลุล่วง ห่วงโลกีเสวยอย่างที่ พระพุทธังได้โปรดคนจนที่ทุกคนรับภาพจะมาขอลาภ พระองค์บังจะมาทูลขอ พญาช้างเสวตยัง พระองค์ไป ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้าแด่ท้าวประช้าง ผู้ยากไกล
พระโพธิสัตว์จึงตรัสปราศัยว่าไม่เป็นไร ดอกนะพรามท่านพระสงฆ์ที่ตรงคัจฉาตัวอาตมา ไม่ห่วงห้ามห่วงตัณหาลึก เรานึกเกรงข้ามเราอยากจะข้ามพระโพธิญาณขอให้เรานี้ได้สำเร็จเป็นพระสร้อยสารเพชรนะอรหันต์เมื่อล่วงลับ ดับสังขารให้พ้นสงสารแก่งโลกีและเสด็จลงจากลังคัดชา จุงวงมา ด้วยทันทีแล้วล่อหลัง ซึ่งวารี ให้ตกดังที่เหนือมือพรามหันมาลูบจึงวงงาพอยอดขัดชา งามคมคำพอจงไปอยู่ เอ็นดูพรามขอพ่ออย่าทำจึงราวีไปเถิดไปพ่อไอเร ไปเป็นปิ่นเกตเมืองกะลิงบุรี พอยอดคุณพลมงคลหัตถีขอพ่อจงมีอายุวัฒนาอย่าโศกคำโสดปีปลดแอกปล่อยงานเนียมพ่ออย่าน้อยงานเนียมพ่ออย่าน้อยใจเลยนาเจ้าจะจากไป จะหลายเวลา จะนานเห็นหน้าว่ายอดขาดเชนพอจะจากโรงทอง จะจากโรงทองไปครองโรงอื่นทุกค่ำทุกคืนที่เคยได้เห็นเคยได้ลูกงางามเคยได้คลำงาเล่นจะให้มีเวร กับพี่ยา กายกรรม วจีกรรม ที่เคยทำแก่เจ้ามาจะให้มีเวรกับพี่ยาในอนาคตนา ตกา